ชาวราศีธนูฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ เด่นๆเลยนะครับเรื่องแรกคือโฟกัสเรื่องงานนะครับ เพื่อนๆถ้าจำเป็นจะต้องรีบเคลียร์งานจัดการเรื่องสำคัญเจรจาเรื่องยากๆนะฮะหรือทำอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆรีบลองขยับขยายได้นะครับ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าดาวพุธคือดาวการงานโคจรเป็นมรณะนะฮะไม่ได้เสียหายนะครับดาวอาทิตย์ก็เด่นนะฮะดาวศุกร์ก็เด่นเป็นโชคลาภนะครับแล้วก็ไอเดียปัญญาของเรายังพอมีฮะดาวอังคารความขยันก็ยังมาเติมแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้อุปสรรคต่างๆอย่างแรกครับที่ต้องเตือนคือหนึ่ง เรื่องงานให้ระวังคนพูดอย่างทำอย่างนะครับเนี่ยเรารู้ปัญหา เขารู้ว่าช่วง ดาวการงานมีปัญหาไม่ใช่ให้เราหยุดนะฮะให้เราหาวิธีเตรียมความพร้อมว่าอะไรที่มันเกิดปัญหาบ้างเราจะได้อุดรอยรั่วจุดนั้นนะครับ เรื่องแรกถ้าจะเกิดปัญหาก็คือคนพูดอย่างทำอย่างนะฮะ แล้วปากอะไรกับเราแล้วก็ไม่ทำตามนั้นนะฮะอันนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมเรื่องนี้นะ หาวิธีทำให้ เขาไม่บิดคำพูดนะครับเรื่องที่สองฮะระวังเรื่องของการหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ บางท่านที่อยากจะทำงานนะครับมันมีหลงหลงลืมนะ ลืมส่งงานส่งงานไม่ครบนะฮะ หรือบางทีมีนัดแล้วลืมเฉยเลยนะครับลืมเวลานะฮะตื่นไม่ทันอะไรเงี้ยคือถ้ามีเรื่องการนัดหมายต้อง ความเป็นมืออาชีพต้องมาแล้วนะครับความเป็นมืออาชีพอาจจะต้องหาวิธีจะทำไงให้มี การเตือนความจำตัวเองอะไรก็ตามนะฮะให้มันไม่พลาดนะครับแล้วก็ข้อต่อมานะครับช่วงนี้การคุยเจรจา ติดต่อต่อรองนะฮะการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับก็เรียกว่าพอจะคาดหวังเรื่องของผลงานต่างๆนานาได้นะครับช่วงนี้ถ้าจำเป็นจะต้องให้ใครช่วยเหลือก็สามารถให้คนช่วยเหลือได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะและประการต่อมานะครับพื้นดวงอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้เตรียมทำการบ้านเตรียมความพร้อมก่อนนะฮะแล้วทำได้เลยนะครับแต่ต้องทำการบ้านนะสมมติจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้า เรื่องนำเสนอเรื่องต่างๆนานาเตรียมคำพูดในใจไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เตรียมทางหนีทีไล่ในคำพูดก่อนนะฮะถ้ามันมีคำถามอะไรตอบมาเราต้องตอบอย่างไรนะฮะอันนี้คือผมยกตัวอย่างให้เฉยนะครับฉะนั้นทำการบ้านก่อนที่จะลงมือ รับรองว่าสำเร็จเสร็จสิ้นสวยงามนะครับไม่พลาดแน่นอนนะฮะข้อต่อมาครับ ดาวการเงินนะฮะ เออเนี้ย ต้องโฟกัสจริงๆนะฮะ มันเป็นเงินหมุนนะฮะเงินหมุนก็เพราะว่าเออมันมี รายรับรายจ่ายนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องมันรายรับก็มีนะครับรายรับเข้ามาแต่รายจ่ายมันโอ้โหมันพร้อมแบบ เหมือนกับเรียงเป็น รถไฟตู้ขบวนนะครับ ตู้นี้ รายจ่ายครอบครัวตู้นี้รายจ่ายหนี้สินตู้นี้รายจ่าย ซื้อของส่วนตัวครับโอ้โหมันเพียบเลยนะฉะนั้นถ้า ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องโฟกัสจริงๆ อะไร ที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเพื่อนๆเบรกนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมก็จะพูดเรื่องนี้ต่อเพราะอะไรเพราะว่าทุกดูโดยรวมนะครับ รายจ่ายมันยังเข้ามาต่อเนื่องและบางทีมันมีรายจ่ายที่แบบ เราอยากซื้อของส่วนตัวหรือว่าซื้อตามกิเลสนะฮะเอออยากซื้อเฉยๆอ่ะมันไม่ได้คือมันใช้แต่มันลดราคาคือมันจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้านะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อที่สุด เอาไว้ก่อนนะครับเนี่ยฮะบางทีก็ขัดใจเนาะ แหมคนจะซื้อของ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ใช้ไปนะฮะแต่ถ้ายังไม่จำเป็นจริงก็เบรกเบรกไว้ก่อนฮะเพราะว่าอะไรเพราะผมดูว่า เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้านะฮะต้นเดือนนะครับ มันมีรายจ่ายหลายตัวที่เข้ามาและมีรายจ่ายที่ คาดไม่ถึงเข้ามานะครับรายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมการไว้เข้ามา เราก็จะได้เออดีนะ ไม่ได้ซื้ออะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะเพราะว่าผมให้โฟกัสเรื่องเงินเป็นพิเศษจริงๆนะครับ วางแผนเรื่องเงินดีๆนะฮะถ้าเป็นไฮไลท์ในช่วงนี้คือเงินนะครับโอเคฮะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะฮะก็ให้สบายใจได้เลยครับว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันไม่หนักหนา เท่าที่เรื่องเงินนะครับที่จะก่อให้เกิดปัญหามากที่สุดนะฮะโอเคนะครับ เรื่องต่อมานะฮะ ที่โฟกัสคือเรื่องความรักนะครับดวงความรักในช่วงนี้ พยายามใส่ใจเพราะว่าความรักบางทีเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวนะครับบางทีครอบครัว ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษหน่อยคือ ให้เวลาเขาเพิ่มนิดหนึ่งหรือว่า ให้ จะเรียกว่า โอกาสหรือว่าให้การใส่ใจนะฮะเออเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงอยู่นี้ไปครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่รักคนในครอบครัวนะครับก็อาจจะมีปัญหาในใจลึกๆส่วนตัวที่เขาไม่สามารถบอกอะไรเราได้ ฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเราให้กำลังใจดีๆอ่ะช่วยได้เยอะนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต่อมานะฮะ ดาวในเรื่องของ ข้อดีอย่างนะครับ คือ ไอเดียความคิดใหม่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะฮะเตรียมตัวครับเอามาหยิบเอามาจับเอามาทำแล้วก็สามารถลงมือได้ครับผมดูว่าไอเดียบางทีไม่ใช่ต้องเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับบางทีอยากมีงานอดิเรกทำหรือบางทีอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวอ่าแล้วแล้วแต่นะฮะเรียกว่ามันเป็น นอกเหนือจากงานหลักนะฮะนี่แหละเอามาทำเอามาแก้เอามาจัดการเอามาเคลียร์ เนี่ยหรือมาริเริ่มก็ได้บางคนอยากจะเรียนคอร์สพิเศษ นู่นนี่นั่นก็โอเคฮะเรียกว่าโฟกัสใน สิ่งที่อยากทำ ช่วงนี้เป็นพิเศษแล้วถ้าพร้อมในระดับหนึ่งแล้วเอามาทำได้เลยนะครับโอเคนะฮะสุดท้ายครับ ดวงจะเรียกว่า ช่วงนี้ยังพอมีโชคฟลุกนะฮะ เนี่ยสัปดาห์นี้คงไม่ได้โฟกัสอะไรแต่ให้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเออนะสัปดาห์นี้อาจจะมี อะไรพิเศษพิเศษจะเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินหรือเป็นอะไรเข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะครับก็โอเคนะ จบครับขอบคุณนะฮะที่ติดตาม ก็ขอให้โชคดีครับมีความสุขครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็ระมัดระวังกันบ้างนะช่วงนี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วก็ดาวย้ายทั้งสองดวงนะครับอย่าประมาทครับโดยรวมมีเรื่องดีๆ มากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจนะครับ สู้กันต่อครับสวัสดีครับ